คือจริงๆธุรกิจกาแฟเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนมีมุมมองว่ามันเป็นธุรกิจที่เข้ามาง่าย แต่ธุรกิจที่เข้ามาง่ายเนี่ยก็ถูกเฟดออกไปได้ง่ายด้วยเช่นกัน ผมว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจกาแฟเริ่มต้นไม่ได้ยาก การทำร้านกาแฟมีรายละเอียดที่เยอะมาก ไม่ใช่แค่เรื่องกาแฟแล้วเลย ซึ่งกลไกขายแรกเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้ระบบเข้ามาช่วย ซึ่งแน่นอนว่าระบบ POS เองก็เป็นหนึ่งในระบบที่เข้ามาช่วยงานเราได้ในหลายมิติมากทั้งเรื่องหน้าบ้านและหลังบ้าน ถ้าในเรื่องของแผนการตลาดเนี่ยเราชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเป็นร้านกาแฟในชุมชนเนาะกลุ่มลูกค้าเราเป็นคนทำงานข้าราชการคนทำงานพนักงานเอกชน แต่ละคนก็ใช้เทคโนโลยีกันโดยพื้นฐานอยู่แล้ว เราก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้ LineOA เป็นตัวตั้งณวันเริ่มต้น เรามีเป้าหมายในการมองหาลูกค้าประจำครับเพราะว่าเราชัดเจนว่าเราจะเป็นร้านกาแฟที่เชื่อมโยงกับชุมชน ถามว่าณวันนี้เนี่ยเป้าหมายนั้นใช่หรือไม่เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ก็คือใช่แล้วเราชัดเจนว่าเราเป็นคนทำงานในพื้นที่คนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ เราอาจจะไม่ได้เป็นร้านกาแฟที่มีเงื่อนไขของเป้าหมายเชิงท่องเที่ยว แต่ว่าเราชัดเจนว่าเราเซิร์ฟความเป็นชุมชนคนทำงาน คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เป็นหลักมากกว่า ซึ่งวันนี้เป็นขาประจำจะเป็นส่วนใหญ่ครับเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเรียนการตลาดที่ไหนมาก็ตาม ก็จะบอกว่าถ้าคุณไม่ทำ first best ก็ต้อง different ผมว่าอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเก่า ผมพยายามจะบอกกับหลาย ๆ คนน้อง ๆ ที่ทำธุรกิจในช่วงหลังๆว่าไอ้สามอันนั้นวางไว้ก่อนไอ้ก็เรียนแบบนั้นมา สิ่งที่ผมทำผมแค่ทำ beyond competitor ซึ่งทำ beyond competitor เนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง ห้องน้ำสะอาดก็เหนือคู่แข่ง เราเติบโตเฉลี่ยปีละ 15%แม้กระทั่งช่วงโควิด ผมรู้สึกว่าผมแค่ทำมัน beyond อ่ะอย่างเช่น เราส่งหน้าร้านเนี่ยเราบอกลูกค้าเลยว่าเราส่งหน้าร้านให้ได้เลย พอเราอยู่ในชุมชนเนี่ยเรามองลูกค้าเป็นเพื่อน เรามองลูกค้าเป็นมิตร ไม่ได้มองเป็นแค่ลูกค้าแห้งๆแต่ส่งหน้าร้านมันก็แค่นี้เองเดี๋ยวไปส่งให้ไม่ได้ยากอะไร คือเราว่าเราชัดเจนว่าเราจะเป็นผู้ประกอบการที่รู้ทุกเรื่องถึงแม้เราไม่ทำทุกเรื่อง ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นด้วย POS จากเจ้าหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ว่าในรอยต่อเทคโนโลยีแล้วกัน เรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาว่าเขาจะมีโอกาสพัฒนาไปเป็นแอป หรือเพื่อเพิ่ม mobility ของตัวซอฟต์แวร์หรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนว่าทิศทางของเขาเนี่ยยังไม่มีแผนนั้น เราติดตาม FoodStory มาโดยตลอดอยู่แล้ว วันนั้นก็เราก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ก็ต้องบอกตรงว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ mobility มันดีขึ้นกว่าเดิม มันมีความเหมาะสมกับยุคสมัยแล้วก็มีความสะดวกที่เราคาดหวังได้ ตอนนั้นก็ด้วยเหตุผลนี้เลยง่ายๆ ตรงไปตรงมา ผมเองอาจจะมีbackground เป็นคน IT ด้วยนิดหน่อยนะครับเราเคยอยู่ในบริษัทที่ทำตั้งแต่ CRM หรือว่า ERP ด้วยอยู่แล้ว ในระบบโรงงานดังนั้นการใช้ POS เนี่ยเราหวังว่าจะเป็นเครื่องมือในการนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายๆเรื่องเลย อันนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นมันเคยจะมีคำที่ได้ยินเนาะบางร้านขายดีจนเจ๊งเพราะไม่เคยรู้เลยว่าอะไรขายดีจริง ๆ สินค้าที่ขายดีกลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันว่าคนนั้นรู้สึกว่าอันนั้นขายดี อีกคนนึงก็รู้สึกอีกคนนึงขายดี การจัดการ inventory ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงจริงๆว่าอะไรมันขายดี อะไรควรตัดออกอะไรควรแตกแขนงเพิ่มเติม ซึ่ง POS เนี่ยจะตอบโจทย์เรื่องนี้ได้แน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ชัดเจนครับผมไม่ได้คิดว่า POS เนี่ยมีค่าเท่ากับคน มันเป็นองค์ประกอบที่เอามาทำให้คนที่เรามีอยู่เนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้นกว่าเดิม เพราะยังไงก็ตามคนก็ต้องเข้าไปใช้งานมันอยู่ดี แต่จะเปลี่ยนจากการเขียนมือ ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างการออกบิล เราลองนึกดูว่าปีนึงเราต้องมานั่งเขียนออกบิลเงินสดให้กับลูกค้ โอเคมันเป็นมูลค่าในการเสียเวลาเขียนบิลก็เรื่องหนึ่งแต่คนคนนั้นแทนที่จะทำหน้าที่การขายที่ดี ในตำแหน่งขายกลับต้องไปเสียเวลาในการไปนั่งเขียนบิล ดังนั้นผมว่าจริงๆแล้ว POS เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เข้ามาช่วยทำให้การทำงานของคนเนี่ยมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นลองนึกภาพว่าเราเป็นร้านในชุมชน ลูกค้าเราส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำการจะเลี้ยงกาแฟเพื่อนสักแก้วหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยครับมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องคิดมากแต่แน่นอนเราควรต้องมีระบบเข้ามาช่วยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องพนักงานคนหนึ่งอาจจะจำได้น้องพนักงานคนหนึ่งอาจจะจำไม่ได้มันง่ายที่มันจะเกิดเขาเรียกว่าเงื่อนไขของสถานการณ์ที่มันไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยจะเป็นตัวที่มาช่วยเราทำให้เรารู้ว่าเราจะให้อะไรลูกค้าเนี่ยมันก็เป็นการให้ผ่านระบบให้ระบบมันเป็นตัวช่วยในการจัดการผมว่าจริงๆมันอาจจะมีตัวชี้วัดที่ยากเพราะเราเองก็ไม่เคยทำตัวชี้วัดนั้นแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเราเชื่อว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากกว่าใครก็มีตั้งแต่เรื่องของการแลกส่วนลดค่าขนส่งส่วนลดเงินสดส่วนลดบางเมนูโปรโมชั่นที่เราทำมาใหม่ๆที่เราจะให้ลูกค้าในระบบ CRM ก่อนใครหรือระบบสมาชิกก่อนใครอย่างของร้านเราเนี่ยเราคิดมูลค่าที่30 บาทเป็น1คะแนนอย่างยกตัวอย่างง่ายๆก็อาจจะ100 แต้มแลกเครื่องดื่มร้อนหรือเย็นอะไรก็ได้ฟรีหรือว่า50 แต้มเป็นส่วนลดเงินสด15 บาท70 หรือ 80 แต้มที่จะเป็นส่วนลดค่าจัดส่งได้30 หรือ 40 บาทโดยประมาณนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกใช้ได้ตามความชอบและที่สำคัญคือเรายินดีให้ลูกค้าเลือกใช้ได้1รายการใน1บิลณตอนนี้เนี่ยที่เราเซตเอาไว้ด้วยร้านเราเองเนี่ยอาจจะเป็นร้านที่ราคาจำหน่ายไม่ได้สูงมากไม่ได้มีสัดส่วนของกำไรที่ใหญ่โตอะไรมากมายปัจจุบันนี้เราควบคุมอยู่ที่ประมาณสัก 1-2% โดยประมาณจริงๆ 3% ก็อาจจะมีบางรายการที่เราให้ถึง 3% โดยประมาณครับอย่างเช่น30 บาทเป็น1แต้ม50 แต้มเนี่ยก็คือมาจากยอดซื้อ 1,500 บาทเราให้เป็นส่วนลดเงินสด15 บาทสามารถเอา50 แต้มไปแลกเป็นส่วนลดเงินสดได้15 บาทอันนี้ก็จะเห็นว่าประมาณเลเซว่า 1% โดยประมาณเนาะจากยอดซื้อของลูกค้าสิ่งสำคัญของการใช้ CRM คือสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันทำให้เรามีฐานข้อมูลที่เราจะสามารถตอบสนองลูกค้าได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างยกตัวอย่างว่าใครสักคนหนึ่งอยากจะซื้อกาแฟไปฝากใครสักคนหนึ่งบางทีเขาอาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่ากินหวานมากหรือหวานน้อยหรือกินเมนูไหนสิ่งนี้เราช่วยบอกได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้พอมันเกิดขึ้นเนี่ยมันสร้างความ feel good คือเราจำได้หรืออย่างเช่นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายบางคนอยากจะซื้อของไปฝากคุณหมอรู้ชื่อคุณหมอเราก็ใช้ข้อมูลนี้โอเคเราสงวนความลับเราไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรที่เป็นข้อมูลส่วนตัวได้อยู่แล้วแต่เพียงจำได้ว่าคุณหมอท่านนี้กินอะไรเนี่ยสิ่งนี้เราควรจะบอกได้และ CRM อ่ะมาตอบโจทย์เราในเรื่องนี้ได้ค่อนข้างมากคือจริงๆอย่างนี้สำหรับหลายๆร้านที่เริ่มประกอบการแล้วกันเนาะยังไงก็ตามเนี่ยเราจะแนะนำให้มีระบบ POS อันนี้แน่นอนเรียกว่าร้านเครือข่ายที่เรารู้จักหรือร้านเพื่อนๆที่เรารู้จักเนี่ยณวันนี้เลยเราคงแนะนำ FoodStory เป็น partner ในการมาดูแลเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักซึ่งอันนี้เราพูดในฐานะของคนใช้ มันไม่มีหรอกซอฟต์แวร์ที่ทำมาเพื่อเรา แต่กลไกในการปรับตัวไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน ปรับแก้ในสิ่งที่ควรจะทำช้าและเร็วเนี่ยเราได้เห็น progress ของความพยายามนั้นของ FoodStory มาโดยตลอด ซึ่งจริงๆ มากกว่า 7 ปี ด้วยการติดตามแล้วกัน แต่ถึงแม้ใช้จริงๆเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าตั้งแต่เกือบจะเริ่มร้านเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจมากพอสมควรที่เราจะแนะนำ FoodStory สำหรับผู้ประกอบการร้านใหม่ๆ ที่จะเปิดเพื่อนๆเราหรือว่ากลุ่มคนที่มาขอคำปรึกษาในเรื่องราว POS สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ จากร้าน Junction Cafe and Coffee Roaster ครับ เราเป็นร้านกาแฟอยู่จังหวัดราชบุรีครับ อยู่อำเภอเมืองเลย ต้องบอกว่าอยู่หน้าสถานีรถไฟเลยครับ อยู่ในเมืองใกล้ๆ ถ้ามีโอกาสได้แวะเวียนมาจังหวัดราชบุรีก็แวะมาใช้บริการกันได้ครับ